สวัสดีครับทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนรับนะครับทุกคนเจ้าโดมินัสกุ๊กไก่อันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว่าวิธีการที่จะได้เนี่ยเป็นยังไงนะคะสำหรับไอ้เจ้าโดมินัสสุดน่ารักอันนี้นะฮะโอ้โหน่ารักสุดๆไปเลยและ map ที่เราเนี่ยนะครับจะไปทำนั่นก็คือ map Fort Block นั่นเองนะครับทุกคนก็ feel เดียวนะครับกับ Fortnite เลยนะครับคือเหมือนกันแบบว่าเป๊ะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับก็จะทิ้งลิงก์ map นะครับทุกคนไว้ให้ใต้ล่างนะครับกับลิงก์ไอ้เจ้าโดมินัสกุ๊กไก่นะครับอย่าลืมกดเข้ามากันด้วยล่ะวิธีการจะได้รับเจ้าโดมินัสนี้นะครับทุกคนคือทุกคนเนี่ยต้องคิวทั้งหมดห้าร้อยคิวนะครับแล้วก็จะได้เจ้าโดมินัสกุ๊กไก่อันนี้นะฮะวิธีเล่นนะครับให้ทุกคนเนี่ยกด play ด้านขวานะทุกคนกดไปเลยนะแล้วมันจะเข้า map เลยนะครับไม่ต้องไปรอล็อบบี้รออะไรเหมือน Fortnite ของจริงนะคือกดปุ๊บมันจะเข้ามาเลยนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็ลงมาฟาร์มของด้านล่างนะครับผมว่าเด็กๆเนี่ยนะครับหรือน้องๆในช่องผมหลายๆคนเนี่ยรู้จักนะครับแนว Battle Royale เป็นอย่างดีอยู่แล้ว จึงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับก็แค่ทุกคนลงมาเก็บของที่อยู่ใน map นะครับแล้วก็ไปไล่ฆ่าคนให้ได้ห้าร้อยคนนะแค่นี้นะครับทุกคนก็ไปรับโดมินัสกุ๊กไก่สุดเท่ฟรีๆได้เลยนะครับไหนครับทุกคนที่ได้แล้วลองคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับว่าเท่หรือเปล่า